เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปนั่งดิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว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  start record แล้ว record อ่านอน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 ไอ้เหี้ยไม่ใช่ซ้ำไอ้สัส
โอม
นอนก่อนเดี๋ยวมึงลุกกูไอ้สัส
อ่าเดี๋ยวก็หนึ่งสอง
สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลุกไอ้ฟิล์มไม่ต้องลุกมึงอะ ลุกหาพ่อ เอาใหม่เลยแสดงใหม่เลยเฮีย เตียงหักเลย กระด้ามเตียงขาดเลยวะ ร้ายวะไอ้เฮียเอวยิก
เตียงหักเตียงหัก
ไปวิมเอ้ยตังเลยน้องเลยน้องเลยน้อง โอ้ซุกจักรแล
เอาเตียงหัก
อ่ะ
หนึ่งสอง
เนื้อเดี๋ยว record เดี๋ยว record รอก่อนรอก่อน
นับถึงไหนนับถึงไหน
เดี๋ยวกูรับเอง
ไอโอมมันเห็นหัวเองอะ
หนึ่ง สองสามสี่ ห้าเอาเฮียเอาใหม่ เลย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 เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันทะลุ ทะลุเฮ้ยพี่ได้แข่งคนละมุมคนละมุม
โอมก็มูเออ
ดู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 
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้โหอึ๊บจนเตียงหัก
เดี๋ยว
เร็วๆดีๆดิ
ดีดีดิเอาดีดี
วางเตียงให้เจ้าหญิงดิเลย
เดี๋ยวมันเตียงฮาร์ดดิสก์เอ้ยเดี๋ยวมันเต็มฮาร์ดดิสก์กู หนังโป๊เต็มฮาร์ดดิสก์เลยเฮีย
เนี่ย เอาเนื้อไอ้ตะตังนอนดิ
ตังไปนอนมึงไม่ง่วงเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อ่ะหนึ่งเซ็นเซอร์ที่หีครับหนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ด
ถึงเวลา
แปดเก้าสิบตังลุกฟิล์มมึงห้ามลุก
เวลาดูแล้ว
อ่าเดินไป ไปจิไปไปจูบมันไปจูบไอ้เหี้ยหญิงนี่ ไปก้มเออหนึ่ง สอง สาม เหมือนขึ้นคอมเลยวะ เหมือนขึ้นคอมอ่ะสองสามสี่ ห้า เอ้ยเอาดีๆดิหก เจ็ดเอาใหม่ดิเอาเป็นอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ไอ้เหี้ยเร็ว
เอาเลยเธอ
เออนอนแล้วขึ้นลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เอาเอา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วๆก่อนที่มันจะเช้าเร็ว
อืม เร็ว ไปดิไปจีบไปจูบมัน
เอาเหรอลุกเลยเหรอ
เออ ไป
เฮ้ยมาที่เตียงมึงแล้วมึงของเตียงมึงไม่ใช่มาขึ้นคอมไอ้สัส
เออ นี่ตรงนี้ เนี่ย ติดข้างๆเตียงอ่ะเห็นไหมมันจะมีร่องอยู่เอออย่างนั้นแหละ
เอาเหรอ เงา
หนึ่งสองเดี๋ยวกู record ตรงนี้แหละ เชี่ยเลย อ่ะเดี๋ยวหามุมแป๊บ หนึ่งสองสามสี่ ชายพ่อมกันลอยได้สัตว์ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเปลี่ยนฉาก ลุกไอ้เหี้ยเตี้ยเอ้ยลุกไอ้อ้วน เอ้ย เดี๋ยวกูจะเอาเบื้องหลังเนี่ยไปประจานในทั่วโลกเลย เสร็จแน่สัตว์ นักแสดง เดี๋ยวกูอ่านสคริปต์ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวกูอ่านสคริปต์ก่อน ฝันกลางวันด้วยกันเดี๋ยวกูเอาภาพขาวดำมาให้เฮ้ยเอาถือดอกไม้ถือเด็กถือเด็กดอกไม้มาถือเด็กดอกไม้เอาตอนนี้มาถือเด็กดอกไม้เร็ว มีในดอกไม้มึงกับดอกไม้ฟิล์มอะเอาเร็ว
อยู่ไหน
อยู่ด้านล่าง
ไอพิมพ์อยู่ไหน
พี่มาค่ะ
ฟิล์ม
พี่มาค่ะ
จะตายแล้ว
พี่มาค่ะ พี่มาค่ะ
เฮ้ยสตางค์สตางค์มาอยู่
พี่มาค่ะ
ดอกไม้ดอกไม้อยู่ตรงห้องนอน
เปลี่ยนฉากเปลี่ยนฉากเปลี่ยนฉาก
พี่มาค่ะ
หยุดเลยเฮียเดี๋ยวกูจะเอาเบื้องหลังไปประจาน
เอามาเอามา เอามาแบ่งเดียวไหม
มาตรงนี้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 มาตรง เฮ้ย มาตรงสระน้ำเนี่ย
โอเคมาละ
เออ
นางเอกตกป่องไปเยอะ
พ่อมตาย เดิน
เร็วๆ
ยังไม่
ขึ้น
ฮาดิส
เช้าเลย
บันได ขึ้นบันไดก่อน
ฮาดิสจะเต็ม
เดี๋ยวฮาร์ดดิสก์กูเต็มไอ้สัตว์
ยังไม่เช้าเลยเนี่ย
แค่ยี่
แน่
แค่ยี่สิบจิกก็ได้ละ minecraft ไอ้เหี้ย อ่ะอยู่ใกล้ๆกันถือดอกไม้เด็ก
อ๊อฟอ๊อฟ
ถือเด็กดอกไม้เออหันหน้าไปทาง
ฟิวชั่น
เฮ้ยเดี๋ยวดวงอาทิตย์อยู่ไหนวะ เฮ้ยเหี้ยดวงอาทิตย์ไม่มี
เอาดวงจันทร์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 
ยังไม่เช้าเลย
เดี๋ยวอ่านสคริปต์แป๊บ
เอาเลยมึง
เอ้ยตัดต่อยากเหลือเกินกูไม่อยากให้คุยกับพวกนี้ละ มานี่มานี่เดี๋ยวกูจัดแสเดี๋ยวกูจัดฉากให้มานี่มานี่ไอ้เหี้ยอ้วนเตี้ยสั้นควย
คุย
ทีโม
เออมึงเตะนางเอกตกขอบสระ
มานี่ดิพวกมึงมานี่ดิ เดี๋ยวกูจัดแสงให้เดี๋ยวกูจัดแสงให้ก่อน
จ๋า
จัดแสงให้แล้วจัดแสงให้
มึงให้กูมองไอ้โกสโตนเฮียเนี่ยนะ
เปล่า นี่อยู่ตรงนี้
มันเหมือนเรื่องอะไรสักอย่าง
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
นี่แล้วดวงจันทร์มึง
เออฟิล์ม ฟิล์มชิดฟิล์มชิด
จะถือบล็อก
ชิดฟิล์มชิดถือว่าคอหาห้อง เจียวมังกร
เออ กี่โมงสามโมง
เดี๋ยวรอก่อน
ดอกไม้ตกอีเนี่ย
นี่ถือดอกไม้ถือดอกไม้
ใครทุบวะ
มึงอะ เอาถือดอกไม้ถือดอกไม้ถือดอกไม้แล้วหันหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 
ถือดอกไม้แล้วหันหน้าไปด้วยกันนะถือถือดอกไม้
เดี๋ยวเพิ่งไอ้ตูด
ตูด บนมิว
มึงไม่ตูด
ตูดตูดตูด เร็วกูเป็นแบเรียเลย
รู้ว่ารับรับกันในดงหญ้า
อ่ะถือดอกไม้อ่ะ record
อ้าวอ้าวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาใหม่เอาใหม่
เออ ไอ้กันเดี๋ยวไปใกล้ๆกัน
งงเนี่ย
ถึงเวลาแดกละ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
งำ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 
เดี๋ยวอัดสคริปต์โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวกูนับก่อนหนึ่งสองสามสี่
งำงำงำ
ดีดีนี่สัตว์
มิวชั่น
มีความสุขไหมสัตว์ ไม่กูกำกับเหนื่อยแล้วเดี๋ยวมันเต็มฮาร์ดดิสก์กูไอ้เหี้ย
นี่
เออสองคนเนี่ย ผู้กำกับเนี่ย
เมื่อไหร่พระอาทิตย์จะขึ้นวะ
เร็ว มองหน้ากันก่อนเร็วเดี๋ยวกูนับหนึ่งถึงสิบ
มึงอึบกันแล้วมึงก็อึบถึงถึงถึง
มองหน้ามองหน้ามอง
มอง
ตอน
หน้าด้วย
หน้าแล้วถือดอกไม้
เช้าอ่ะเออ
หนึ่งแม่งไอ้เหี้ยไม่ได้มองนมไอ้สัตว์
ไหนขอดูจืดหน่อย
กูจะเอาไปประจาน
มองหน้ากูดีดอก
จะเอาไปประจาน
อาจารย์เอากูจะเอาเบื้องหลัง
มองหน้ากูดีดอก
อ่ะมองหน้ามองหน้าไม่ใช่มองจูไอ้สัตว์ แล้ว
ดูให้เห็นว่าใหญ่เปล่า
เอ้ยจะตายละ
เอ้ยพระเอกหาย
ตัวเอกหายวะ มันถ่ายค่ะ
พระเอกโดนออกเนี่ย
นี่มันจริงใจหรือเล่นเล่นวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้
นะมองใกล้ๆกันถือดอกไม้เด็กดอกไม้สัตว์
มองนมกู
นมกระแป๊บไม่มีไอ้เหี้ย อ่ะแล้ว record หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไอ้เหี้ยนี่อย่าเปลี่ยนดิกระเจียวมังกรมาจากไหน
ไอ้วิ่ง
เดี๋ยวเอาดีๆ
เฮ้ยมีลูกด้วย
โอ้พ่องอ่ะเร็วๆเร็วเดี๋ยวมันเต็มฮาร์ดดิสก์กูเนี่ย
เหนื่อยแล้วเหนื่อย
เจ้าแม่
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด
มึงจะโดดดิ
เก้าสิบ
เดี๋ยว
อ่ะเปลี่ยนฉาก แค่ฉากเดียวก็เหนื่อยแทบตายแล้ว
เนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วกูว่าถ่ายใหม่ดีกว่า
เอา เนี่ยไอ้สัส
ห่วย
ไอ้นี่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 เอาเอาฉากตอนที่ไอ้ไอ้พระอาทิตย์มาขึ้นมึงมาถ่ายทำที่บนหลังคาบ้านไอ้
เฮ้ย
จินจังมา
เฮ้ยแค่มีวันหลังนั้น เฮ้ยอยู่ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ยืนตรงนี้เฮียเตี้ย
จ้า
รู้ไหมพูดกับกับกันไกลค้างนั่นแหละ
เนี่ย เต็มไหมเนี่ยเอ้ยเนี่ยนะมุมสวยมุมสวยโอ้มุมสวย
มึงเต็มไหมมึงเต็มไหมกูถามมึงเต็มไหม
เฮ้ยโอ้โอ้เร็วเร็วเร็ว
ดอกอีดอก
พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วไอ้โอม
เดี๋ยวไอ้ตัง
เฮ้ยทำท่าเอ้ยทำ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 ท่าเหมือนมีความสุขดิ
อะไร
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
เออ
มีความสุขของกู
ไอ้เหี้ย
มีความสุขจังเลยมีความสุขจังเลย
เออ เออ
หันหน้าเข้ากล้องหน่อย
ไอ้เหี้ยหันหน้าเข้ากล้อง จะออกกล้องทำไมวะ
แหม่ซบไหลได้เหี้ย
อ่าซบไหลครับซบไหล
อ่ากระทบไหลอ่ะยิ้ม
หนึ่ง สองสามไอ้เหี้ยมันต้องเอาพระอาทิตย์เลยกล้องโฟกัสที่พระอาทิตย์พวกมึงไม่ต้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ มึงอย่าเล่นดิสัตว์ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออเปลี่ยนฉากไอ้เหี้ยฉากกับพวกมึงยากจริงๆแต่แล้วเวลาผ่านไปรักเอาก็จากหายพี่น้ำแข็งเป็นเกมวันหนึ่ง เวลาผ่านไปโอเคโฟกัสที่พระอาทิตย์ละ พี่น้ำแข็งเป็นเกมหมดหนึ่งไปไปอยู่ไปอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้แล้วไอ้ฟิล์มก็พูดแล้วไอ้ฟิล์มก็เดินไปหาแล้วกูก็จะพูดว่า แล้วกูจะใส่
ปิกาจู
สคริปต์ไว้ว่าอู้
นี่ใช่ไหม
เอาเร็วไป
เบบี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วโอมให้พี่มาอะไรเนี่ย
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวกูโฟกัสที่ดวงอาทิตย์
เร็วพี่ได้ไปโรงเรียนพิเศษแล้วมั้งคะ
อืมโฟกัสที่ดวงอาทิตย์ อื
กูออกประตูบ้านไม่ได้
ม
โอมเร็วโอมเร็ว
กูโฟกัสที่ดวงอาทิตย์อยู่ไอ้สัส โอเคแค่นี้พอ
โอ้ที่รัก
มาแล้ว
มันไม่ใช่กู
ตังตังตัง ตังมาดูสิตัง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 มานี่ตังมานี่
มึงมานี่ กูจะแดกมึง
ตังมานี่
เนี่ย
ตัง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 อยู่ตรงนี้ตังอยู่ตรงนี้
โอ้ย
ตังอยู่ตรงนี้ตังตังอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้นี่ตรงนี้ โอเค แล้วทำหน้าเศร้าตังทำหน้าเศร้าทำตรงหน้าเศร้าว่าไอ้ฟีเบบีไม่นี่ไอ้นี่กับไปรักคนอื่นนะทำหน้าเศร้าทำหน้าเศร้า
มันดูตูดยังไงไม่รู้อะ
ทำหน้าเศร้าเร็วๆหนึ่งสอง ไอ้เหี้ยกู record เต็มฮาร์ดดิสก์กู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วๆดิต้น อ่ะ โอ้
ทำไมกูต้องเป็นตัวร้ายด้วย
เร็วๆดิค้างไงกูค้างอ่ะ
ฟิล์มงอนตูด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  งอน
เออเออ
งอนตูดเออนั่นแหละเออ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เขียน
เปลี่ยนฉาก
เฮ้ยเฮ้ย
บักขนักคือ อะไรวะแต่แล้วเวลาพลังก็จางหายแกเป็นค่าความทรงจำดีที่เราสะกดไว้ไม่มีเธอกับฉันไม่มีวันเหล่านั้น
มึงก็เอาภาพที่กูทำอะไรกับไอ้ตังมามึงก็เอามาแปะขาวดำใส่
เออเออดีดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเอาภาพหลุดที่มันทำอ่ะเออ
ดอกไม้ตอนนี้เธอมาอยู่ไหนเออเฮ้ย คว้าคว้างดอกไม้ไปไกลๆเฮ้ยคว้างดอกไม้ไปไกลๆดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
ไปแล้วไปแล้วไป
คว้างดอกไม้
ยืนยืนยืนโอ้อยู่ไกล
เฮ้ยทำเป็นหาดอกไม้ทำเป็นหาดอกไม้ทำเป็นหาดอกไม้
มันหาไม่เจอเฮ้ยดอกไม้หายไปไหนดอกไม้หายไปไหนมันยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ย
หาดอกไม้หาดอกไม้
อ่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่ะโอเค
เออ แล้วกูจะ
ดอกไม้อยู่ไหน
เดี๋ยว ฮึ นะเดี๋ยว record record สตังเดินหาเดินวนเดินวนเดินวนดอกไม้เดินวนดอกไม้ เดินวนเดินวน เดินวนดอกไม้เดินวนเดินวน
โอ้ยแกทำไม
ทำไมหายไปเลยพี่ตา
เดินวนเดิน ดอกไม้ของเธอกับฉัน อยู่ไหนวะ โอเคนับหนึ่งละหนึ่ง
เอ้า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเต็มฮาร์ดดิสก์กูเข้าใจไหม
อ๋อแข็งหาย
มันไปเกมหมดสามหนึ่งไปเดินวนหนึ่ง
แข็งยังอยู่ไหม
สอง สามสี่ห้า หก
เห็นมันไปเรียนแล้วมั้ง
เจ็ด แปดเก้า สิบ โอเคเป็นฉาก อ่า เว ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหนถ้าใจเธอให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไร ไอ้เหี้ยต้องให้วีแข็งมาอีกไอ้สัส
มึงแทนก็ได้นะ
นี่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 ขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ไหม อ่ะสตังสตังหันหน้าหันหน้าขึ้นฟ้าช้าๆหันหน้า หันหน้าขึ้นฟ้าช้าๆหันหน้าขึ้นยังไง
หนึ่งบอกพูดพูดหนึ่งสองก่อนพูดหนึ่งสองก่อน
นี่แบบนี้เดี๋ยวกูทำให้ดู
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมานี่ใช่ไหม
I am the Flash ตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ
โพมกับ <laughs> เหี้ยคอหัก
ออกไปออกไปออกไป
กำลังเงย เงย เฮ้ยตัวเหี้ย คือจะ
ฉลอง
ชาตินี้มันจะถ่ายทำเสร็จเลย
ฉลอง
เอ้ยเอาเลยเลยเลย ก้มหน้าก่อนแล้วค่อย หงายขึ้นมามาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็น
รั้วรั้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ เสร็จไป จะขอให้เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร
ยังสดนางเอกอยู่
อืม
กลับมาแล้ว
ถ้าใจเธอให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไรถ้าขอไป
นี่ตัวละครสวมบทบาทแทน เอ่มแบบแบบ
เอาเจ้าดอกไม้อีกดิเอาดอกไม้มาเจ้าดอกไม้ เจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอมาอยู่ที่ไหนอ๋อเดี๋ยวเอาฉากเดิมเดี๋ยวเอาฉากเดิมเดี๋ยวเอาฉากเดิมมาใส่ข้าม ชิบหายแล้วภาษาอังกฤษ
เคยฉัน
ชิบหายแล้วภาษาอังกฤษ
ตะวัน
What the fuck ภาษาอังกฤษกูจะไปยังไงวะ
อะไร
No.
เนี่ย
ก็แค่ แล้วก็เอาเอาภาพเอาภาพเก่าๆขึ้นมาโอมภาพขาวดำเก่าๆที่มีความสุขมาแล้วมึงก็ใส่จบ
อืม มาอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วก็ เลิกไป